ความพิเศษของแต๊กก็คือแต๊กเป็นคนที่มีเสียง คุณสมบัติของเสียงครบ ตามที่เราอยากได้คือมีเสียงแหลมแล้วก็มีเสียงเสียงกลางเสียงทุ้มคือเขามีทุกเสียงอยู่ในตัวเอง
ผลจากการทุ่มเทและพยายามฝึกฝนอย่างหนักบวกกับโชว์สุดประทับใจบนเวทีทำให้โค้ชคิมเลือกแต๊กผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
แค่คนรักที่หล่นหาย
ก่อนขึ้นก็มือเย็นครับตื่นเต้นแต่ว่า คือสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกแปลกมากคือผมรู้สึกเหมือนคนดูเขามาเตรียมส่งพลังให้เราครับ
ครับผม
แล้วแบบเราก็เรียกว่าดูดพลังความรักจากเขามามันก็เลยผ่อนคลายความตื่นเต้นลงไปได้ครับ
จะมีบางทีมันก็แพ้
คิดว่าตัวเองทำได้เต็มที่หรือยังฮะ
เต็มที่ที่สุดครับ
ครับผม
เต็มที่ที่สุดณโมเมนต์นั้นเต็มที่ที่ความรู้สึกบอกเราให้ทำตรงนั้นฟินนะครับ
โอ้ฟินเลยวันนี้ชนะเลิศ
ครับ
คิดไหมฮะว่าพี่คิมเนี่ยจะเลือกเรา
เอาจริงแต่เชื่อไม่ใช่แค่แต่ครับแต่ทุกคนก็คือเชื่อในทีมก็คือคิดไม่ออกครับเพราะว่าแต่ละคนนี่คือเพลงที่เลือกมาในรอบนี้มันหลากสไตล์ไปเลยแล้วก็
ครับ
ท้าทายทุกเพลงครับคือ เคยพยายามจะคิดนะครับ
ฮะ
ว่าตัวเองควรจะอยู่ตรงไหนหรือตกรอบแต่ก็คิดไม่ออกครับ
รู้ไหมว่าเธอได้เธอ
ทีมของเราทีมโค้ชคิมเป็นทีมที่ถูกเรียกว่าพ่นไฟ ห้องคิง งูเห่า ทุกอย่างเป็นทีมที่เป็นจริงที่สุดเป็นชีวิตจริงที่สุดคือมีทั้งคนรักคนไม่รักก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ แล้วพวกคุณเก่งจริงพวกคุณทุกคนที่เข้ามาหกคนนี้เก่งจริงๆความเก่งคุณไม่สำคัญอย่าไปสนใจมัน
ครับ
สนใจที่ว่าคุณทำให้คนรักคุณได้แค่ไหนนั่นสำคัญที่สุด
มันทั้งดีใจมันทั้งมันบอกไม่ถูกอะครับคือ
ครับผม
พอเป็นชื่อผมปุ๊บ ถ้าเกิดสังเกตตอนหน้าผมตอนที่ที่ได้ยินชื่อคือ มันเหมือนหลุดโลกไปแล้วอะครับแต่มันจะดีใจไหมมันก็บอกไม่ถูกอะครับ
ฮะฮะ ครับ
ขอบคุณครับพี่คิม <laughs> ก็ขอบคุณที่ที่เลือกนะครับแท็กเป็นหนึ่งในสองที่จะให้โอกาสแท็กได้แสดงความสามารถต่อไปครับแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆคำแนะนำครับไม่ใช่ในเรื่องการร้องเพลงทุกอย่างที่พี่คิมได้สอนมา
ครับผม
ก็ยังไงก็สัญญาว่าจะไม่ทำให้พี่คิมผิดหวังครับ
V Reporter Presented by The Base Condominium สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ แต่สำหรับพรุ่งนี้ครับ เราจะพาผู้เข้าแข่งขันท่านไหนครับ ใน The Voice เสียงจริงตัวจริงมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน ต้องติดตามชมให้ได้กันนะครับ
และแน่นอนครับ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะวอยซ์ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ สามารถดูคลิปย้อนหลังได้
ใช่ครับ
ส่วนใครอยากดูรายการของเราแบบเต็มๆนะครับ ก็ดูได้ที่ช่อง True Music ตามวันและก็เวลาที่ขึ้นด้านล่างแบบนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณสถานที่ครับ
ครับผม
กับ Center Point Studio Thailand เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ